เพื่อนๆเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมคะ เครื่องซีลทำไมซีลไม่ติด หรือซีลแล้วติดแบบไม่สม่ำเสมอ รอยซีลไม่เรียบสวย ถ้าเคยเจอปัญหาแบบนี้นะคะ แวะมาฟังตรงนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับแอดมินเอนะคะ จาก INDYPLASTIC กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แอดมินมาช่วยแก้ปัญหาเจ้าเครื่องซีล ซีลไม่ติด ซีลออกมาแล้วไม่สวยหรือรอยซีลไม่สม่ำเสมอให้เพื่อนๆกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของส่วนประกอบของเจ้าเครื่องซีลค่ะ เพื่อนๆบางคนนะคะ อาจจะเรียกว่าอะไรเครื่องซีลนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เวลาเราซื้อเครื่องซีลนะคะ มาจากร้านค้า เราจะมองเห็นเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ มีแผ่นรองซีลสีน้ำตาลแบบนี้อยู่ด้านบน แล้วจะถูกทับด้วยแถบสแตนเลสแบบนี้สองด้าน ซึ่งส่วนประกอบทุกชิ้นนะคะ เราสามารถถอดออกได้ค่ะ เพียงแค่เรานะคะ ใช้ไขควงตัวนี้เลย ขันน็อตตรงแถบสแตนเลสออก แล้วจะเห็นส่วนประกอบเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนั่นก็คือตัวนี้ค่ะ เราจะเรียกกันว่าลวดนำความร้อน ปัญหาหลักๆนะคะที่เพื่อนๆเจอนอกเหนือจากแผ่นรองซีลสีน้ำตาลขาดหรือไม่นะคะ ก็จะมีเจ้าลวดนำความร้อนนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้รอยซีลไม่เรียบสวย ซีลติดบ้างไม่ติดบ้าง สาเหตุนะคะ เพราะว่าเวลาเราใช้งานเครื่องซีลไปสักระยะหนึ่งนะคะ ลวดนำความร้อนก็จะเป็นสนิมบ้าง ยืดบ้าง พอหลังจากเราเลิกใช้งานนะคะ ลวดนำความร้อนเย็นขึ้น ก็อาจจะทำให้เจ้าตัวลวดนะคะ หดหรือว่าเป็นคลื่นค่ะ สาเหตุของรอยซีลไม่สม่ำเสมอมาจากส่วนนี้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ วิธีการแก้ปัญหาของเราก็คือ เราจะต้องเปลี่ยนลวดนำความร้อนใหม่ค่ะ อย่านะคะ อย่าเพิ่งคิดว่าเครื่องเสียหรือเปล่า แล้วจะเปลี่ยนเป็นเครื่องใหม่เลยนะคะ ลองมาเปลี่ยนลวดนำความร้อนดูก่อนค่ะ ซึ่งทางอินดี้นะคะ ก็มีมาให้เลือกถึง สาม ขนาดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีขนาดอะไรบ้างนะคะ ขนาดแรกเลยนะคะ ใช้กับเครื่องซีลรุ่น เอส เอฟ สองร้อย นะคะ หรือขนาด แปด นิ้วค่ะ ความกว้างของรอยซีลหรือว่าลวดนำความร้อนนะคะ คือ สอง มิลลิเมตรนะคะ ส่วนความยาวของลวดจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ ขนาดที่สองนะคะ จะใช้กับเครื่องซีลรุ่น เอส เอฟ สามร้อย นะคะ หรือขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ ความกว้างของรอยซีลก็คือเหมือนกันเลยนะคะ คือ สอง มิลลิเมตร ส่วนความยาวของลวดนะคะ จะอยู่ที่ สามสิบห้า เซนติเมตรค่ะ ขนาดที่สามนะคะ จะใช้กับเครื่องซีลรุ่น เอส เอฟ สี่ร้อย นะคะ หรือขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ ความกว้างของรอยซีลเหมือนกันเลย คือสอง มิลลิเมตรนะคะ ส่วนความยาวของลวดจะอยู่ที่ สี่สิบหก เซนติเมตรค่ะ ทั้ง สาม ขนาด สาม รุ่นนะคะ จะเป็นขนาดยอดนิยมที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในบ้านเราค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูกันว่าการเปลี่ยนลวดนำความร้อนเบื้องต้นนะคะ จะต้องทำยังไงบ้าง หลังจากที่เรานะคะถอดอะไหล่หรือว่าอุปกรณ์ออกแล้วนะคะ เราก็จะเห็นลวดนำความร้อน จะถูกติดไว้กับส่วนนี้ค่ะ สองฝั่ง ตรงห่วงหางปลานะคะ จะถูกยึดเกี่ยวไว้กับเครื่องซีลทั้งสองด้าน ฝั่งซ้าย ด้านซ้ายและด้านขวานะคะ เราสามารถดึงของเดิมออกได้เลยค่ะ แล้วนำลวดนำความร้อนเส้นใหม่ใส่แทนของเดิมค่ะ เอาห่วงหางปลานะคะ เกี่ยวเข้าไปกับเครื่องซีลทั้งสองฝั่งซ้ายและขวาแบบนี้ค่ะ ง่ายๆ ใช้เวลาไม่นานนะคะ เพื่อนๆสามารถทำเองได้สบายๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่ในส่วนของแผ่นรองซีล แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมขันน็อตให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ใส่แผ่นรองซีลด้านบนสุดกลับเข้าที่เดิม แผ่นรองซีลจะเอาไว้ใช้กั้นระหว่างลวดนำความร้อนกับถุงพลาสติกนะคะ เพราะว่าถุงพลาสติกสัมผัสกับลวดโดยตรง ละลายแน่นอนค่ะ เพียงเท่านี้นะคะอ๋ออย่าลืมติดแถบสแตนเลสทั้งสองฝั่งเข้าที่เดิมให้เรียบร้อยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้งานซีลที่เรียบสวยเหมือนเดิมกับตอนที่ซื้อเครื่องมาใหม่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบรอยซีลกันนะคะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เรียบสวยเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถส่งคำถามนะคะ หรือคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินเอนะคะ จะเข้าไปตอบคำถามเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ